สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดไลค์โพสต์นะคะ เป็นไลค์ธรรมดาเนาะโดยแอคของคนไทยนะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยทุกคนนะคะ เปิดเข้าไปใน Google นะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะเสร็จแล้วให้เลือกเว็บแรกไปเลย ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันก่อนได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์นะคะ เป็นของคนไทยเนาะก็เลือกไปที่แพลตฟอร์ม Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ จากนั้นให้เลือกหมวดหมู่ได้เลย เลือกเป็นถูกใจโพสต์รูปวิดีโอคนไทยแท้ที่มีตัวตนนะคะ ขึ้นทันทีนะคะพรีเมียมด้วยเนาะอ่ะเสร็จแล้วนะคะให้เลือกบริการที่เราต้องการนะคะ ก็จะมีทั้งกดใจนะคะอีโมจิหัวเราะนะคะ ว้าวเศร้าหรือโกรธก็จะมีให้ครบเลยเนาะเอาเป็นยอดไลค์ธรรมดานะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็นำลิงก์มาวางด้วยจำนวนที่เราต้องการนะคะ วันนี้เอาแค่ 50 ก็พอเนาะเวลาเฉลี่ยของเราคือ 5 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ 18 บาทเองจากนั้นให้กดส่งนะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ อ่ะจากเมื่อกี้แค่ 68 นะคะ ตอนนี้ยอดไลค์เราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 115 เรียบร้อยแล้วนะคะ และแอคที่เราได้ก็คือคนไทยแท้100%นะคะ แบบนี้เลยเนาะ